พรชัยโภชนาพาไปดูวันนี้เราอยู่กันที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรี วันนี้มาด้วยทีมงานคุณภาพทั้งหมด 2 ทีม พร้อมกับอาหาร 9 อย่างรวมอาหารว่าง ราคา 2,200 บาท เปิดหัวด้วยออเดิร์ฟทะเลร้อนๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเครื่องทะเลแน่นๆครับ ถัดไปกับเมนูเรียกน้ำย่อยอย่างหูปลาฉลามน้ำแดงเนื้อปูและเห็ดหอม เนื้อปูแน่นๆจากภาคตะวันออกกับซุปน้ำแดงที่วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ถัดไปกับอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature กุ้งจากระนองเต้าหู้สั่งทำพิเศษของนครปฐมนำมาทอดราดซอสมะขาม จากสวนมะขามของพรชัยโภชนา ถัดไปเมนูขาหมูพะโล้ยอดผัก กับขาหมูของดีจังหวัดนครปฐม1ขา1โต๊ะ ราดน้ำพะโล้สูตรลับที่ได้มาจากร้านข้าวขาหมูเจ้าเก่าบางแค ต่อด้วยปลากระพงนึ่งบ๊วย ตัวละ1โลเช่นเคย หอมบ๊วยเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อม ถัดไปผัดกันอย่างเมามันกันต่อกับเมนูข้าวผัดปูที่ฟูเหมือนภูเขาไฟ เนื้อปูพูนๆรสชาติกลมกล่อมหอมกระทะกำลังดี เพิ่มความจัดจ้านกับกุ้งตัวใหญ่ๆ หม้อไฟขนาดใหญ่ไซส์พิเศษ ในเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้น ปิดท้ายของหวานสำหรับงานหวานๆในวันนี้เช่นเคยกับเมนูแปะก๊วยราดเผือกมะพร้าวอ่อน ทุกท่านสามารถติดตามร้านโต๊ะจีนพรชัยโภชนาร้านดั้งเดิมบางแคจังหวัดนครปฐมของแท้ 60 ปีไม่มีสาขาได้ตามนี้เลยครับ